สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Axis Auto วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้มันกำลังสร้างกระแสไปทั่ววงการยานยนต์ นั่นก็คือ Ford Mustang Pickup Truck รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิด Mustang ซึ่งเป็นตำนานแห่งรถสปอร์ตอเมริกันได้ถูกสร้างใหม่ ให้กลายเป็นกระบะสุดโฉบเฉี่ยว และทรงพลังที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของโลกไปอย่างสิ้นเชิงมานั่งสบายๆแล้ว ไปดูกันอย่างละเอียดว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นกันบ้าง Mustang เป็นสัญลักษณ์ของความเร็วความแรงและความเร้าใจมาตั้งแต่ยุค หกสิบ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคลาสสิก Fastback หรือรุ่นไฟฟ้า Mach-E ในปัจจุบัน ชื่อ Mustang หมายถึงสายเลือดแห่งสมรรถนะ และวันนี้ Ford ได้นำ ดี เอ็น เอ นั้น มาผสมเข้ากับร่างใหม่ ในสไตล์กระบะที่ไม่ได้มีแค่ความอเนกประสงค์แต่ยังเต็มไปด้วยอารมณ์สปอร์ตอย่างแท้จริง เพียงแรกเห็นภายนอกก็บอกเลยว่าโดดเด่น สะดุดตากระจังหน้าที่ได้แรงบันดาลใจ จาก Mustang Classic ถูกออกแบบให้กว้างและดุดันมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบเรียวคมเหมือนดวงตาของนักล่าเส้นสายตัวถังคมชัด และมีความโฉบเฉี่ยว ทำให้กระบะคันนี้ไม่เหมือนใครมันดูเหมือนรถสปอร์ตที่บังเอิญมีท้ายกระบะมากกว่าจะเป็นกระบะทั่วไป Mustang Pickup มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยาง สมรรถนะสูงย้ำชัดว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อครองทั้งท้องถนนและทางไกล มองไปด้านหลังจะเห็นกระบะท้ายขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริงฝากระบะประทับโลโก้ Mustang อย่างสง่างามพร้อมไฟท้ายเลดแบบสามแถบอันเป็นเอกลักษณ์มันไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือศิลปะที่วิ่งได้ พูดถึง Mustang แน่นอนว่าขาดสมรรถนะไม่ได้ Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีให้เลือกหลายขุมพลังสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิกจะมีเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ห้า ศูนย์ลิตร เค โอ ที่ที่รีดกำลังได้เกิน ห้าร้อย แรงม้า พร้อมเสียงคำรามที่เร้าใจทุกครั้งที่กดคันเร่งแต่สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ Ford ก็เตรียมเวอร์ชันไฮบริดและไฟฟ้าล้วนไว้ด้วยรุ่นไฮบริดจะมอบทั้งแรงบิดและความประหยัดส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วนก็คาดว่าจะท้าชน Tesla Cybertruck และ Rivian อาร์ หนึ่ง ที ได้อย่างสบายด้วยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาต่ำกว่า สี่ วินาที และระยะทางวิ่งต่อการชาร์จมากกว่า ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ภายในห้องโดยสาร Ford เนรมิตบรรยากาศให้เหมือนห้องนักบินสุดหรูมากกว่ารถกระบะทั่วไปเบาะหนังพรีเมียมตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์พวงมาลัยท้ายตัดสไตล์สปอร์ตที่กลางคอนโซลมีหน้าจอโค้งขนาดใหญ่พร้อมระบบ Sync รุ่นล่าสุดที่รวมทั้งนำทางข้อมูลสมรรถนะและความบันเทิงไว้ครบถ้วนมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ปรับโหมดการขับขี่ได้ตามต้องการไม่ว่าจะขับบรรทุกขับสบายๆหรือปลดปล่อยพลังเต็มที่ แม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ก็ยังคงความเป็นกระบะที่ใช้งานได้จริงกระบะท้ายถูกเสริมความแข็งแรงมีช่องเก็บของอัจฉริยะเต้ารับไฟสำหรับเครื่องมือและฝาครอบแบบไฟฟ้าเสริมได้ระบบช่วงล่างที่พัฒนาใหม่ ทำให้ทั้งการควบคุมคมกริบและบรรทุกได้เต็มกำลัง Mustang คันนี้พร้อมจะเป็นได้ทั้งรถทำงานและรถซิ่งในเวลาเดียวกัน ด้านความปลอดภัยก็มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถ ในเลนระบบเตือนมุมอับและ Blue Cruise ที่สามารถขับขี่แบบไม่ต้องจับพวงมาลัยได้จริงรวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ทำให้รถคันนี้ไม่ล้าสมัยไปตามกาลเวลา สิ่งที่ทำให้ Mustang Pickup น่าสนใจจริงๆ คือความหมายที่มันสื่อออกมามัน ไม่ใช่แค่รถคันใหม่ แต่มันคือการแสดงให้เห็นว่า Ford พร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัด Mustang เคยเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ และความแรงบนถนนแต่ตอนนี้จิตวิญญาณนั้นถูกปลุกขึ้นมาใหม่ในร่างของกระบะที่ผสานทั้งความสปอร์ตความเร็ว และความอเนกประสงค์เข้าด้วยกัน แล้วคุณล่ะคิดว่า Ford Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก คันนี้จะกลายเป็นกระบะในฝันได้หรือไม่ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือมันพิสูจน์ให้เห็นว่าอนาคตของรถกระบะไม่จำเป็นต้องน่าเบื่ออีกต่อไปแต่มันสามารถทั้งแรงหรูสวย และใช้งานได้จริงในคันเดียว ขอบคุณที่รับชมการรีวิวเชิงลึกของ Ford Mustang Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ และอยากติดตามรีวิวรถใหม่ รถกระบะ และคอนเซ็ปต์ล้ำอนาคตอย่าลืมกดติดตาม Axis Auto แล้วไปชมวิดีโอต่อไปกันได้เลยครับ